โอเคครับ ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็ วันนี้เราอยู่กันในร้าน บอกบักโบ ซึ่งผมก็ได้เติมไป เติมเงินนะ เป็นจำนวน ห้าร้อย บาท เพื่อที่จะมาสุ่มไก่ตัน ก็อย่างที่เห็นครับ ข้างล่าง Blox Fruits Blox Fruits จะมีอยู่ เก้า รายการตอนนี้ มีสุ่ม หนึ่ง บาท สุ่ม ห้า บาท สุ่ม เก้า บาท ไอ้สุ่มนี่จะมีเกลืออยู่แหละ ส่วนไอ้พวกซื้อก็ จะซื้อก็ได้นะ <laughs> แต่ผมอยากสุ่ม ถ้าสุ่มได้เดี๋ยวผมเอาไปแจกนะครับ มันต้องได้แหละ ห้าร้อยเลยนะ ใช่ไหม เออ ประเดิมกันที่ กี่บาทดิ เออ สักเก้าบาทเลยนะ ชอบแพงๆด้วยดิ ซื้อไปหนึ่ง ไหนลองลองซื้อกันนะ อ่ะ นี่คืออะไรอะ เกลือเหรอ ไก่ตันมีเกลือ เกลือ เรียบร้อย อ๋อ ไหนลอง ลองสักสี่นะ สี่สามหกบาท ไอ้ห้าไปเลยอะ เลขสวยๆ โอ้โห อืม ดูดิ <laughs> เกลือ อ่ะ เอาไปอีกห้าไป อืม ผงชูรสนี่ต้องเข้าแล้ว <laughs> ผงชูรสต้องเข้าแล้ว โฆษณาเนี่ย โหว่าสิบมันต้องได้แล้ววะ เอาจริงไหม ไม่คือเงินหมดไวมาก หมดไปแล้วร้อยบาท กี่นาทีเองเนี่ย เพิ่งสองนาทีเองนะ หมดไปร้อยบาทละ จึ๊บ โอ้โห โอ้โห มันจะไม่ได้จริงเหรอ เดี๋ยวผมลองไปสุ่ม สุ่มหนึ่งบาทสักสิบดิ อ่ะ จัดโบ๊ะไป สิบ จัดไป โอ้โห ไม่เหลือ เกลือเต็มอิ่ม เหลือสามร้อยหนึ่งบาทครับ ตอนนี้ ซึ่ง ตอนเนี้ย ถ้ามันไม่ได้จริงๆอ่ะ มัน ผมน่าจะซื้อ ร้อยยี่สิบเก้า บาทนะ เอามาแจกสักหนึ่ง ไอ ดี แล้วกัน แต่ผมมันต้องได้ว่ะ เก้าบาท สักสิบ โอ้โห โหโนฮาว่ะ เกลือ ห้าร้อยบาท ไม่นะ แป๊บนึงนะ เหลืออะไร ถ้ามันเกลือจริงๆเดี๋ยวผมซื้อละ ร้อยยี่สิบเก้า คือตอนนี้ถ้าหักไปร้อยยี่สิบเก้าใช่ปะ เจ็ดเอ็ด แปดสอง เราจะใช้ได้อีกแค่แปดสอง เดี๋ยวดู ก็คือเราจะสุ่มได้อีกเก้า ถ้าเก้านี้ไม่มีผมจะซื้อละ โอ้โห ชัดเจนว่ะ <laughs> โอ้โห เฮ้ย ออกยากจริง เดี๋ยวผมลองซื้อดิ ลองซื้อแบบอันนี้เลย แนะนำนะครับ สุ่มเพื่อความบันเทิง ไม่ ไม่น่าคุ้มแล้วแต่คนมีดวง อันนี้ แต่ผมเป็นคนไม่มีดวงอยู่แล้ว แนะนำให้ซื้อเลยดีกว่า อันนี้ซื้อมาแจกเฉยๆ ผมไม่ได้สักไอดีเลย อ่ะ อันนี้ซื้อไป อันนี้น่าจะได้ชัวร์ๆ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ไปดูกันเลย โอเค ผมเข้ารหัสได้ละ ก็น่าจะปกติเบคอนตามเคย แต่ได้ ได้เวล แฟกเมนต์ โอ้โห ทำไมมัน โอ้โห แป๊บนึงนะ อะไรบินผ่านไปวะ ได้เวลตันนะ แล้วก็เงินสี่ล้าน โอ้โห สภาพ แล้วก็ God Human อุ้ย เรามาดูว่าเขาอาจจะมีผลตันหรือเปล่า ไม่มี <laughs> ไม่มีผลถาวรเลย โอเค ไอเทมดิ อุ้ย ผลมังกือ มีกระดูก มีโกโก้ เท่าที่เห็นก็น่าจะ เนี่ย มีดีสองผลเนี่ย เรนโงคุ อืม น่าจะประมาณนั้นครับ ฮาคิก็ไม่มี <laughs> ต้องไปทำอีก แต่ไก่ตันไง เออ ซื้อมาร้อยกว่าบาท โห มัตเตอรี่ไม่มีด้วย ดูแลอยู่มาไง น่าจะรู้กันอยู่ สเตตอะไรวะเนี่ย ดูสเตตเขาดิ อ๋อ ซอส Blox Fruit ประมาณนั้นครับก็ น่าจะบินบินตีกันนี่แหละ <laughs> เท่าที่ดูจากการฟาร์มมานะครับ เอาเป็นว่าผมก็ เดี๋ยวแจกให้นะ สำหรับคนที่ ดูคลิปนี้ไวที่สุด เดี๋ยวผมจะขึ้นโค้ดไว้ให้เลย เพราะ โอเค ใครได้ก็ นั่นแหละครับ ยินดีด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวถ้า วิวเยอะหรือ subscribe เยอะ เดี๋ยวผมจะมาแจกต่อ โอเคปะ ไปละ เดี๋ยวถ้างบผมมีเยอะๆ เดี๋ยวแจกเยอะๆเลย อ่ะ สุ่มไปไม่ได้เลยเลย <laughs> ต้องซื้อเนี่ย ถึงได้ โอเค ก็ไก่ตันมีเพียงเท่านี้นะครับ อืม ไปละ จริงเก็บไว้ก็ได้ เก็บไว้เอาแบบสุ่มผลนะ อะไรเงี้ย อืม ไปละครับ บ๊ายบาย จึบ จึบ